ตัววันนี้ต่อ คนทั่วไปในยุคปัจจุบันยังไงบ้าง
ขออนุญาตให้คุณหมอโอเล่เป็นคนตอบได้ไหมคะ
ให้ผมตอบเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับ ผมตอบในฐานะที่เป็นหมอแล้วกันนะครับผมมองว่าหนึ่งคือเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้เรื่องของความงามครับมันมีพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆและในปัจจุบันในฐานะหมอคนหนึ่งที่จะเลือกอะไรทำให้กับคนไข้เราจะมองอยู่ไม่กี่อย่างครับอย่างแรกเลยคือความปลอดภัยก่อนเลยนะครับว่าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนใช้ยาตัวไหนให้มีความปลอดภัยต่อคนไข้ที่ดีที่สุดที่มากที่สุดนะครับและเกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดต่อมาคือเรามองเรื่องของประสิทธิภาพหรือผลการรักษานะครับว่าต้องดีด้วยและคนไข้หรือผู้มาใช้บริการต้องประทับใจในส่วนนี้ด้วยนะและที่3ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับการพัฒนาของเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับรวมถึงการ support ทางบริษัทความเขาเรียกวิสัยทัศน์ในการทำงานร่วมด้วยครับเพื่อ เรียกว่าเป็นการพัฒนานะครับพัฒนาในรูปแบบของศาสตร์ของความงามศาสตร์ของการปรับแต่งรูปร่างใบหน้าในประเทศไทยซึ่งผมมองว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับและใน hub ของเอเชียไทยสามารถขึ้นเป็น hub ของเอเชียได้อย่างสบายๆเลยครับ
ค่ะ ขอเสริมนิดนึงในส่วนของในมุมของการตลาดแล้วจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะก็ตัว Aqualuna Liquid Lock เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีใหม่ที่เติมเข้าไปแล้วอะค่ะก็คือจะมีความธรรมชาติจะไม่เกิดความ overfill อะค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นจุดเด่นโดยเฉพาะของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้ผิว glow improve ค่ะหรือว่าที่สำคัญนะคะ ราคาจับต้องได้สำหรับผู้บริโภคค่ะเพื่อที่จะให้หน้าสวย improve glow แต่ว่าราคาไม่แรง
ส่วนสำหรับผมมองว่าในปัจจุบันนะครับการ ปรับแต่งรูปหน้าด้วยการใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ครับมีการใช้เพิ่มมากขึ้นปัญหาหนึ่งที่เราเจอบ่อยก็คือเรื่องของ overfill syndrome คือการเติมที่ค่อนข้างจะเยอะเกินไปทำให้ใบหน้าดูไม่เป็นธรรมชาติรวมถึงการเติมเสร็จแล้วมีปัญหาเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเช่นใบหน้าดูเป็นตุกตะปุกตะป่ำดูเป็นก้อนดังนั้นเราต้องหาผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถเติมเต็มใบหน้าได้ให้ประสิทธิภาพของการรักษาที่ดีนะครับผลข้างเคียงน้อยที่สุดได้ใบรูปทรงใบหน้าที่เป็นธรรมชาติและดูสวยงามแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่เป็นก้อนหรือดูโป๊ะจนเกินไปนั่นเองครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เรานำเข้าจากจีนค่ะเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการของบ้าง
เป็นคำถามที่ดีครับผมมองว่าในผลิตภัณฑ์จากจีนในปัจจุบันนี้เข้ามาหลายอย่างมากนะครับไม่เฉพาะเทคโนโลยีเรื่องของความงามอย่างเดียวนะครับเทคโนโลยีอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ โทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หลายๆประเทศนะครับในยุโรปเองในอเมริกาเอง ถ้าลองแงะข้างในดูเนี่ยฐานการผลิตด้านในเนี่ย made in China เยอะมากนะครับดังนั้นเป็นแหล่ง raw material หรือ raw เขาเรียกเป็นลักษณะของสารตั้งต้นในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆทั่วโลกนี่มาส่วนใหญ่นะครับผมว่าน่าเกิน 50% มาจากประเทศจีนและในผลิตภัณฑ์ของตัวนี้เองนะครับสารต้นมาจากประเทศจีนแต่ว่าเป็นพรีเมียมจีนเราใช้คำว่าพรีเมียมจีนเนื่องจากว่าเป็นโรงงานที่สามารถผลิตสารตั้งต้นได้ด้วยตัวเองถ้าเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมฟิลเลอร์ครับในแต่ที่ก็จะมีการซื้อสารตั้งต้นมาจากที่ใดที่หนึ่งแล้วก็มาผลิตเทคพัฒนาต่อเนื่องใช่ไหมครับแต่ที่นี่เราสามารถผลิตสารตั้งต้นได้ด้วยตัวเองและนำมาพัฒนาต่อเนื่องด้วยตัวเองบริษัทแม่มีสารตั้งต้นเองผลิตพัฒนาด้วยของตัวเองรู้ product ตัวเองดีที่สุดในการผลิตที่สำคัญครับได้ China FDA ซึ่งเป็น FDA หรือองค์การอาหารและยานะครับซึ่งขอยากมากครับใช้เวลาในการขอร่วม7ปีนะครับถึงจะได้ดังนั้นเรื่องรูปแบบของการพัฒนา โรงงานเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงFDA ที่ได้และตัวนี้ก็น่าจะมีเรื่องของไปถึงขั้น CE Mark ของยุโรปนะไปเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็น global เลยดังนั้นเท่านี้ผมว่าเพียงพอแล้วครับที่จะตอบโจทย์เรื่องของประสิทธิภาพไม่ได้เน้นแค่ว่ามาจากประเทศจีนเพียงอย่างเดียวครับแต่ให้เน้นเรื่องประสิทธิภาพมากกว่าครับ
อยากถามคุณมายมาเป็น partner ที่บริษัทเรามอง คุณมายเรียนจากผู้เฒ่าแก่อะไรบ้าง
อ๋อโอเคอย่างแรกเลยนะคะ พี่ไมค์เนี่ยมีความหมวยตอบโจทย์เกี่ยวกับตัว Product อันนี้อย่างแรก อย่างที่สองนะคะ คือ พี่ไมค์เป็นลูกศิษย์อาจารย์มาก แล้วก็เรียนทางด้านปริญญาโททางด้าน anti aging ซึ่งเขามีความรู้แล้วก็อ่านงานวิจัยรู้ถึงสารสกัดอะไรทุกอย่างอันเนี้ยเขารู้จริง แล้วคือก่อนที่จะมาตกลงกันที่จะเป็น brand partner กันเนี่ย คือไม่ได้ตอบตกลงได้ทันที ก็คือต้องมีการแบบทดลองใช้ก่อน ขอศึกษาก่อน ขอดูผลลัพธ์ก่อน แล้วก็ถึงเลือกที่จะมาเป็น brand partner ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เริ่มเป็นแล้วมีรูปภาพออกไปเนี่ยได้รับ feedback ออกมาได้ดีมากๆบอกว่าเฮ้ยเหมาะสมกับตัว Product มากๆเหมาะสมกับแบรนด์มากๆค่ะ
อยากให้คุณมายได้พูดถึงการมาร่วมงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆ เหมือนที่คุณนีน่านาน่าบอกเลยค่ะ คือตั้งแต่ครั้งแรกคือที่มีโอกาสก่อนลอง product แล้วก็มีการแบบพูดคุยตอนแรก แต่ตอนที่ยังไม่ได้ฉีดเราก็ยังแบบไม่ได้มีความมั่นใจคือจริงมาแอบไป research แล้วก็หาข้อมูลงานวิจัยจริงๆ ค่ะ เหมือนที่อาจารย์ทุกท่านเล่าเลย แล้วพอเรายิ่งฟังจุดเหล่านั้นเนี่ยพอมายิ่งตอบสนอง แล้วก็พอเราได้มีโอกาสลองค่ะ แล้วผลลัพธ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือแทบไม่มีdowntime เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีcomplication ที่เกิดในการบวมหรือว่าการที่จะรู้สึกว่า overfill คือจริงๆอ่ะถ้าทุกคนสังเกตมาจะเป็นคนที่หน้าค่อนข้างมีเนื้ออยู่แล้วเราเป็นคนหน้ากลม ซึ่งเราจะค่อนข้างกลัวการที่เติมแล้วหน้ามันจะแบบดูโอเวอร์เกินไปอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยคือไมค์ลองทำแล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วก็ได้เรื่องของงานผิวด้วยจริง ๆ ค่ะ คือรู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็แต่งหน้าน้อยๆ ผิวแล้วก็ดูอิ่มน้ำค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ